เรียกได้ว่าจบไปเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับสำหรับการแข่งขันแบดมินตันชายเดี่ยวโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ นะครับที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคมที่ผ่านมานะครับสำหรับคู่ของนักแบดมินตันหนุ่มชาวไทยขวัญใจสาวๆนะครับมืออันดับ แปด ของโลกอย่างหนุ่มวิว กุลวุฒิที่ได้พบกับหนุ่มวิคเตอร์นะครับนักแบดมินตันหนุ่มจากประเทศเดนมาร์กมืออันดับ สอง ของโลกนะครับซึ่งผลการแข่งขันปรากฏว่าหนุ่มวิวนะครับก็ได้พ่ายให้กับหนุ่มวิคเตอร์ไปแล้วก็คว้าเหรียญเงินมานะครับซึ่งนับเป็นเหรียญแรกในประวัติศาสตร์ของวงการแบดมินตันไทยนะครับในการลงแข่งขันโอลิมปิกเลยทีเดียวและล่าสุดนี้นะครับทางด้านของหนุ่มวิคเตอร์นะครับก็ทนไม่ไหวขอออกมาพูดถึงหนุ่มวิว กุลวุฒินะครับหลังจากที่แข่งขันในศึกรอบชิงชนะเลิศแบดมินตันชายในโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ นี้เรื่องราวดังกล่าวนี้จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามชมกันเลยครับต้องบอกเลยนะครับว่าถึงแม้ว่าจะแพ้ไปแต่ก็พยายามอย่างเต็มที่แล้วก็ชนะใจคนไทยทั้งประเทศเลยทีเดียวนะครับสำหรับหนุ่มวิว กุลวุฒินะครับนักตบลูกขนไก่วัย ยี่สิบสาม ปีแม้ว่าจะพ่ายให้กับหนุ่มวิคเตอร์นะครับมืออันดับ สอง ของโลกจากเดนมาร์กในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศแบดมินตันโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ประเภทชายเดี่ยวนะครับแต่ก็คว้าเหรียญเงินมาครองได้สำเร็จนะครับซึ่งถือว่าเป็นเหรียญแรกของทัพนักกีฬาไทยในการแข่งขันในครั้งนี้เลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็เป็นเหรียญแรกในประวัติศาสตร์ของวงการนักแบดมินตันไทยเลยทีเดียว และทั้งนี้นะครับหลังจากจบการแข่งขันทางด้านของหนุ่มวิคเตอร์นะครับนักแบดมินตันชาวเดนมาร์กเจ้าของเหรียญทองนะครับก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับโดยพูดถึงหนุ่มวิว กุลวุฒิหลังจากที่ลงสนามแข่งในรอบชิงชนะเลิศนะครับโดยระบุว่าวิวนั้นเป็นคนที่ยอดเยี่ยมเป็นคนที่ทำงานหนักหลังจากนี้จะเห็นอะไรจากคนนี้แน่นอนประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อยอีกสี่ปีข้างหน้าวิวจะแข็งแกร่งขึ้นกว่านี้ตอนนี้วิวยังเด็กแล้วก็เป็นคู่แข่งที่คู่ควรมากในวันนี้และวิวจะเป็นแชมเปี้ยนในอนาคตอย่างแน่นอน และอย่างไรก็ตามนะครับในขณะที่ทางด้านของหนุ่มวิว กุลวุฒิเองนะครับก็ได้ออกมาโพสต์ใน Facebook ด้วยนะครับว่า Never stop believing I come back stronger คนดีไม่เคยท้อคนเชียร์อย่าเพิ่งทิ้งประวัติศาสตร์เพิ่งเริ่มเขียนครับ ThaiNews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ ThaiNews